สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เข้าป่านะครับ มาเจออะไรเนี่ย เพื่อนๆช่วยดูหน่อยสิ ใช่ข่าด่างหรือเปล่า ใช่ข่าด่างที่เขาตามหากันหรือเปล่า มาช่วยดูหน่อย ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเหมือนข่าหมดครับ แต่ใบจะเป็นสีอย่างนี้ครับเพื่อนๆ ใบด่าง โอ้โห เป็นป่าเป็นดงเลยเพื่อนๆ อย่างนี้ต้องขุดแล้วขุด ขุดไปไว้บ้านเราแล้วครับ ดูสิครับเพื่อนๆ ใช่หรือเปล่า ช่วยผมดูหน่อยสิ นี่จะถ่ายให้ดู นี่ เป็นกอเหมือนข่าทุกอย่าง เพียงแต่สีด่าง ใบด่าง นี่ครับ ใช่ตามที่เขาตามหากันหรือเปล่าครับ ถ้าใช่ก็โอ้โห ต้องเอาไปปลูกแล้วเพื่อนๆ เยอะมากเลย เนี่ย เป็นป่าเป็นดงเลย สวยมากเลยครับเพื่อนๆนี่ เห็นไหม ไม่รู้จะมีราคาสูงไหมข่าแบบนี้ เขาเรียกข่าด่าง มันใช่ตามที่เขาตามหาตามตำราที่เขาอยากได้หรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้ ให้เพื่อนๆมาช่วยดูด้วย ดูสีเขาสิ สวยจริงๆครับ สวยๆ น่าจะใช่ครับเพื่อนๆ คือทุกอย่างเป็นข่าหมดนะ เป็นหน่อเป็นอะไรเหมือนข่าทุกอย่าง เพียงแต่สีของใบเป็นด่างๆแบบนี้เพื่อนๆ มาช่วยผมดูหน่อยเนี่ย เจอที่กลางป่าอย่างนี้ต้องขุดแล้วเพื่อนๆ รวยแน่คราวนี้ <laughs> เห็นฮิตกันจังอะไรด่างๆ วันนี้มาเจอข่าด่างเป็นป่าๆเลย ต้องขุดไปปลูกแล้วก็คงเลี้ยงแม่พันธุ์ไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆ ถ้าขายหมดนี่สูญพันธุ์เลยนะ เนี่ยดูสิ เต็มเลยครับ เป็นป่าเป็นดงเลย มาช่วยผมขุดหน่อย เอ๊ะให้ต้นกี่แสนนี่ <laughs> ให้ต้นให้ต้นละพันก็พอแล้วนี่ ให้ต้นละพันก็พอแล้ว เห็นตามหา มันจะใช่หรือเปล่าเพื่อนๆ ใช่หรือเปล่าที่ว่าที่เขากำลังตามหากันอะตามตำราหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ ว่ามันตามตำราที่เขาหากันที่ว่าข่าด่าง ยังไงใครผู้รู้ก็เม้นมาด้วยนะครับ จะได้รู้ว่าอันนี้ของด่างไม่จริงหรือว่าด่างจริง แต่มันสวยนะเพื่อนๆ สวยมากเลยดูสิ สวยมากเลย ไม่มีใบที่ไม่ด่างนะ มีด่างหมดทั้งนั้นเลย หรือว่าเขาเรียกข่าอะไรก็ไม่รู้ หรือว่าพันธุ์เขาเป็นอย่างนี้ครับเพื่อนๆ ใครผู้รู้ก็เม้นมาหน่อย แต่ตอนนี้ผมตะลึงแล้ว ยังไงผมก็ต้องขุดไป ยังไงก็ต้องขุดไปปลูกอะ คิดว่าจะขุดเอาให้หมดเลย <laughs> ไม่เหลือให้ใคร ขุดเข้าบ้านแน่นอนเลย <laughs> ดูดิเพื่อนๆ มันสวยจริงๆ มันสวยจริงๆ ไม่ใช่ของปลอมนะนี่ของจริงนะ เดี๋ยวจะหาว่าเอาพลาสติกมาตั้งหรือเปล่า นี่ของจริงเลย ดูสิ มีหน่อมีอะไรขึ้นด้วยนะ เหมือนข่า แต่ไม่รู้จะขุดไปใส่แกงดูที่มันจะเหมือนข่าบ้านบ้านบ้านเราหรือเปล่า ข่าด่างสำหรับข่าด่าง อันนี้เขาเรียกข่าด่างนะ หรือว่ามันเป็นสายพันธุ์อย่างนี้เอง อันนี้ไม่แน่ใจนะเพื่อนๆ แต่ที่เขากำลังฮิตกันว่าข่าด่างข่าด่างมีราคาหลายตังเหมือนกันนะ แต่อันนี้ผมบอกว่าไอ้หน่อละหลักพันก็พอแล้วนี่ดูสิใบนี้สวยมากเลยนี่มันขึ้นใหม่มันจะออกเป็นสีทองทองด้วย มันจะเป็นสีทองทองแล้วก็มีปนสีเขียวกลายเป็นสวยสวยสวยมาก นี้ต้องขุดแล้ว ขุดไม่ให้เหลือซาก <laughs> ให้คนให้คนมาเจออีกรอบหาไม่เจอเลย <laughs> ขุดไปไว้บ้านตัวเองไปไว้ในสวนตัวเอง เวลานั้นก็แยกหน่อไว้ขายครับ ข่าด่างข่าด่าง นี่เจอเจอกลางป่าแล้วเพื่อนๆ มาช่วยผมขุดนะ นี่ดูสิ เออ มันสวยแปลกดี แต่ไม่แน่ใจนะว่าเป็นข่าด่างที่เขาตามหาหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นสายพันธุ์นี้ มีคนเคยบอกผมอยู่นะว่ามันเป็นสายพันธุ์ของมันเองทางเหนือนะครับ ก็เลยไม่แน่ใจว่ามันเป็นด่างเองหรือว่ามันเป็นสายพันธุ์นี้ <laughs> ยังไงเพื่อนๆก็ที่มีความรู้ก็เม้นมาหน่อยนะครับ ว่าข่าด่างแบบนี้มันมีราคาหรือเปล่าครับ อยากอยากรู้เหมือนกันครับ แต่ตอนนี้มีราคาหรือไม่มีผมก็ต้องเอาไปปลูกอยู่แล้ว เพราะว่ามันสวย เห็นเห็นก็แปลกอะครับ ปกติเราก็จะเห็นข่าธรรมดาบ้านเราเยอะแยะครับ แต่ว่าลักษณะนี้ผมบอกตรงๆยังไม่เคยเห็นนะครับ ยังไม่เคยเห็นของจริง แต่วันนี้ไม่ได้มาเห็นของจริง คลิปที่แล้วที่ผมเคยลงนั่นนะเพื่อนที่อยู่ภาคเหนือเขาส่งมาให้นะครับ ก็เลยไม่ใช่เลยไม่ได้เห็นของจริง แต่วันนี้มาเห็นของจริงเลยครับ วันนี้แค่นี้นะครับ ขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามมารับชมนะครับ